ล่าสุดวันนี้เงินเข้าบัตรคนจนแล้วใครลงทะเบียนรับเงินไว้ไปเช็คกันเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะได้รับเงิน 3 ประเภทคือ 1. ได้วงเงินเพื่อซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น และสินค้าเพื่อการศึกษา จากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 2. ได้ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ทางรถเมล์ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถบขส.และรถไฟ ประเภท 500 บาท ต่อคนต่อเดือน 3. ได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท ต่อ 3 เดือน โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการโดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกัน ส่วนวันที่ 15 พฤษภาคมจะเริ่มแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 0-30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาทต่อปี ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ผู้ถือบัตรยังได้รับสิทธิ์คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5 ในเดือนถัดไป โดยผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาท ได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 บาท ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท ได้คืน 50 บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร 10,000 บาท จะได้คืน 500 บาท โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ส่วนในวันที่ 18 พฤษภาคมจะเริ่มให้ค่าน้ำ 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่จะได้รับตรงนี้ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน และมีค่าไฟฟ้าที่ลงทะเบียนไว้ได้รับ 230 บาท สำหรับคนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินหน่วยที่กำหนด และหากใครที่ลงทะเบียนไว้นั้น ได้รับวันนี้แน่นอนจ้า ใครมีบัตรรีบไปเช็คกันเลย ล่าสุด ผอ.คลังเผยวันโอนเงินคนผ่านเกณฑ์ที่เคยได้รับ SMS แจ้งว่าเป็นเกษตรกร เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม เพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้รายงานว่า ตรวจสอบใหม่คนที่เคยได้รับ SMS แจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์จำนวน 470,000 คน ใครผ่านเกณฑ์จะได้เงิน 5,000 บาท วันพุธที่ 20 พฤษภาคมนี้ กระทรวงการคลังประกาศล่าสุด กรณีเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับกลุ่มที่ได้รับแจ้ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรแล้ว กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูลล่าสุด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธที่ 20 พฤษภาคม โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันปุ่มสีเทา ตรวจสอบสถานะ ล่าสุด ชงครม.แจกเงินเด็กคนแก่พิการไร้บ้าน 1,000 บาท 3 เดือน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าการจัดทำมาตรการใหม่ เพื่อเยียวยาให้กับกลุ่มที่ยังตกหล่นไม่ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจากรัฐบาลว่า ในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะสรุปมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กแรกเกิด ผู้พิการ คนชราคนไร้บ้าน และผู้ได้รับผลกระทบทางสังคมฉุกเฉินให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ ใช้พรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทพิจารณาหากเห็นชอบ จะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อ 29 พฤษภาคมนี้ทันที โดยแนวทางจะเสนอใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท แจกคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย 13-14 ล้านคน และเริ่มแจกเงินได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนกลุ่มคนลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท ไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลไม่ตรงกับบัตรประชาชน 1.7 ล้านคน คลังกำลังตรวจสอบอยู่ ซึ่งเบื้องต้นได้ตัดสิทธิ์คนซ้ำซ้อนกับเกษตรกร และประกันสังคมไปแล้ว 600,000 คน เหลือ 1.1 ล้านคน ซึ่งสุดท้าย น่าจะมีผู้ผ่านสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน ได้หลักแสนคน ส่วนคนที่ไม่ผ่านสิทธิ์จะให้ใช้มาตรการอื่นรวมถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ 2.4 ล้านคน รัฐก็จะช่วยเพิ่ม แต่ยังไม่สรุปว่าเป็นอะไร ยกเว้นกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 13.5 ล้านคน ยังไม่มีมาตรการออกมาในตอนนี้เพราะส่วนใหญ่มีผู้ปกครองดูแลอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง บัตรคนจน และคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ จะต้องตรวจสอบความซ้ำซ้อนก่อน และน่าจะมีคนผ่านสิทธิ์รวมประมาณ 12.5 ล้านคน โดยหากเคยได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเก็บตกในรอบนี้ ล่าสุดเงินเข้าบัตรคนจน พรุ่งนี้ได้รายการไหนบ้างเช็คกันเลยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน 3 ประเภท อย่างแรกก็คือ ได้วงเงินเพื่อซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น และสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าจำนวน 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ อย่างที่ 2 ก็คือ ได้ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ทางรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถบขส.และรถไฟ ประเภทละ 500 บาทต่อคนต่อเดือน อย่างที่ 3 ได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท ต่อ 3 เดือน โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการโดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกัน ส่วนวันที่ 15 พฤษภาคมจะเริ่มแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับสิทธิคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5 ในเดือนถัดไป โดยผู้ที่จ่ายผ่านบัตร 100 บาท ได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 บาท ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท ได้คืน 50 บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร 10,000 บาท จะได้คืน 500 บาท โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ส่วนในวันที่ 18 พฤษภาคมจะเริ่มให้ค่าน้ำ 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่จะได้รับตรงนี้ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน และมีเงินเข้าบัตรคนจนกดใช้ได้ 330 บาท ไปเช็คกันดูได้เลย ล่าสุดอุตมะตอบแล้วเรื่องจ่ายเงินเยียวยาต่อเดือน 4 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม สำนักข่าวช่อง 8 ได้รายงานว่า นายอุตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางเข้าตรวจเยี่ยม การรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนในมาตรการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 5,000 บาท ที่กรมประชาสัมพันธ์ โดยได้เข้าไปพูดคุยและสอบถามปัญหาของประชาชนที่เดินทางมายื่นเรื่อง พร้อมชี้แจงถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของคนที่ได้เข้าไปพูดคุย เช่น มีบางคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์และระบบตอบกลับว่าเป็นเกษตรกร นายอุตมะแจ้งว่าได้ให้กระทรวงการคลังเข้าไปดำเนินการตรวจสอบช่วยเหลือแล้ว นายอุตตมะให้สัมภาษณ์ด้วยว่าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป ได้ประสานไปยังธนาคารของรัฐ คือธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย เพื่อขอให้ช่วยเปิดพื้นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม เนื่องจาก พบว่าประชาชนที่มาร้องทุกข์ส่วนใหญ่มีปัญหาได้รับสิทธิ์แล้ว แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ซึ่งอาจจะเกิดจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ยังไม่เรียบร้อย จึงต้องให้ติดต่อธนาคารโดยตรง เพื่อดำเนินการแก้ไขส่วนปัญหาอื่นๆ สามารถยื่นฝากไว้กับธนาคารได้โดยตรงเช่นกัน อย่างไรก็ตามนายอุตตมะยังขอไม่ตอบว่าจะมีการจ่ายเงินเดือนที่ 4-6 ในกรณีที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายหรือไม่ เนื่องจากต้องประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมถึงยังตอบไม่ได้ว่าจะมีเงินเพียงพอในการดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปหรือไม่ เนื่องจากทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด โดยนายอุตตมะยังกล่าวอีกว่านายกรัฐมนตรีสั่งให้ติดตามการเยียวยาอย่างต่อเนื่อง มีการตั้งคณะทำงานด้วยการให้ปลัดจาก 10 กระทรวงมาดูแล ซึ่งต้องดูเรื่องงบประมาณประกอบด้วย วันนี้มีการใช้เงินจากพรก.เงินกู้แจกเกษตรกรจำนวน 150,000 ล้านบาท ส่วนโครงการเราไม่ทิ้งกันไปประมาณ 15 ล้านคนก็ใช้เงินไป 240,000 แสนล้าน โดยในจำนวนนี้เป็นงบประมาณ 70,000 ล้านบาท เป็นเงินกู้จากพรก.กู้เงิน 1.7 แสนล้านบาท และยังมีอีกส่วนหนึ่งเป็นแรงงานประมาณ 10 ล้านคน ซึ่งประกันสังคมดูแลจะมีคนได้รับความช่วยเหลือ 36 ล้านคน ที่รัฐบาลได้ดูแลแล้ว แต่ก็ยังไม่หมด ยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ของ 3 กลุ่ม